เจ้าหลวงเจ้าค่ะเจ้าหลวง เจ้าหลวงเจ้าหลวงเจ้าค่ะเจ้าหลวง เจ้าหลวง
สั่งแล้วอย่างไรว่าไม่ให้กวน
เจ้าหลวงเจ้าค่ะเกิดเรื่องใหญ่แล้วเจ้าค่ะ
คือ ข้าเจ้าอยากให้เจ้าหลวงได้นอนพักอย่างเต็มที่
แสดงว่ามีเรื่องสำคัญ มันถึงกล้าเรียกข้า
เจ้าหลวง
มีอะไร
เจ้าน้อยไม่สบายมาก พี่เมียเพิ่งมาบอกเมื่อครู่ว่าเจ้านางหลวงให้มาเชิญเจ้าหลวงเจ้าค่ะ
อะไรนะ
เจ้าหลวง เจ้าหลวง อีโล
เจ้าน้อยเป็นอะไร
ไม่รับนม ไม่นอน เอาแต่ร้องทั้งคืน เพิ่งเงียบไปเมื่อครู่เจ้าค่ะ
ส่งมาให้ข้า โหลูกพ่อ เจ้านางหลวงไปไหน
ไปตามหมอหลวงเจ้าค่ะ
ทำไมไปเอง
เจ้านางหลวงร้อนใจมากเจ้าค่ะ เพราะเจ้าน้อยไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
คิดถึงพ่อใช่ไหมลูก เจ้าน้อย
อ้ายอีทุกคน จงปิดปากของพวกมึงให้สนิท อย่าให้เจ้าหลวงรู้ว่ากูมาที่นี่ ถ้าเจ้าหลวงรู้ ไม่ว่าจากใคร จะตัดหัวให้หมด
เจ้าค่ะ หลวง
มากราบกูนี่ เร็วกราบกู ทำไม มองหน้ากูแบบนี้โกรธกูมากใช่ไหม แต่คนชั้นต่ำอย่างมึง ไม่มีสิทธิ์โกรธกูหรอกมากราบกูอีก เร็ว
สนมองค์อื่นๆได้เป็นเจ้านางกันหมด แล้วข้าเจ้าจะได้เป็นเจ้านางหรือไม่เจ้าคะ
ทำตัวให้เจ้านางหลวงเมตตา แล้วเจ้าจะได้เป็น
มากราบกูอีก เร็ว
เจ้านางหลวงต้องการอะไรจากข้าเจ้า
ที่กูมาเหยียบมึงถึงที่เนี่ยกูอยากให้มึงรู้ไว้ ว่ามึงเป็นแค่ฝุ่นใต้ตีนกูเท่านั้น เจ้าหลวงไม่ใช่ของมึงเป็นของกูคนเดียว
ข้าเจ้าไม่ได้คิดจะเก็บเจ้าหลวงไว้คนเดียว
แน่ใจหรือ แล้วที่เจ้าหลวงไม่ออกไปไหนลืมวันลืมคืนล่ะ
เป็นความต้องการของเจ้าหลวงเอง ข้าเจ้าไม่ได้รั้งตัวเอาไว้เลย เจ้าหลวงเหมือนคนอดอยากปากแห้งมานาน ข้าเจ้าก็แค่ทำตามความต้องการของเจ้าหลวง
หยุด มึงหุบปากอยู่นี้เลย
เชื่อข้าเจ้าเถอะนะเจ้าค่ะ
ถ้ามึงอยากให้กูเชื่อมึงนะจากนี้ มึงก็อยู่ของมึงเงียบๆไป อย่าได้สารแนมาทำอะไรอีก
ทำไมเจ้านางหลวงถึงไม่เมตตาข้าเจ้าเหมือนเจ้านางคนอื่นๆ
อย่าเอาตัวชั้นต่ำมึงไปเทียบกับเจ้านาง มึงเป็นได้แค่สนมนางห้ามเท่านั้นแหละ แล้วถ้ามึงยังเอาเรื่องนี้ ไปบอกเจ้าหลวง กูจะไม่แค่มาเหยียบมึง กูจะมาฆ่ามึง ถ้ามึงอยากตายนักแล้วก็ มึงก็ลองดู
ไม่โผล่หัวมาหลายวันแล้วนะ หรือว่าข้าไม่สวยแล้ว ข้าก็ยังสวย อีเกยุรินมันทำอะไรเจ้าหลวงถึงไม่มาหาข้า หรือเจ้าหลวงไม่โปรดข้าแล้ว หรือแค่บูชาผีกะพระนาง แล้วมันไม่ได้ผล
เจ้าหลวง ข้าเจ้าขอให้ท่านอยู่เป็นขวัญให้กับเจ้าน้อยสักพักนะเจ้าคะ ให้ข้าเจ้าได้เบาใจ แล้วหลังจากนี้ ท่านอยากจะทำอะไร ก็ตามแต่ใจท่านเถอะเจ้าค่ะ ข้าเจ้าจะไม่ขัดขวางเจ้าค่ะ
เจ้าเคยเจอ เคยคุยกับเอิ้งหลงหรือยัง
ยังเจ้าค่ะ
ถ้าเจอ เจ้าจะชอบนาง
ท่านอยากให้ข้าเจ้าเห็นชอบแต่งตั้งนางเป็นเจ้านางเหรอเจ้าค่ะ
เจ้าเห็นด้วยหรือไม่
ดูคนก็ต้องดูนานๆนะเจ้าค่ะ ท่านอย่าลืม ว่าเรารู้จักนางเพียงแค่ นางเป็นนางรำเท่านั้น
ก็แล้วแต่เจ้าเถิด
ขอพระทัยนักเจ้าค่ะ ที่ยังให้เกียรติข้าเจ้า
เอิงหลงหงุดหงิดงุ่นง่านที่เจ้าหลวงไม่ได้เสด็จไปหาหลายวันแล้วเจ้าค่ะ
ดี มันจะได้รู้สักที ว่าสายใยของความเป็นพ่อลูกมันแข็งแกร่งมากกว่ากามราคะของมันมากนะ
ข้าจะไปเข้าเฝ้าเจ้าหลวงเดี๋ยวนี้ เร็วๆสิ
เจ้านางหลวงเจ้าคะ เอิ้งหลงกำลังไปเฝ้าเจ้าหลวงเจ้าค่ะ
เจ้าน้อยลูก ได้เวลาไปเฝ้าพ่อเจ้าละ
จงโลมจงเลียจงหลง จงปักความรักเสน่หาในกู เยมาจะเย เยกูเยกูจงเย